อู้หลังนี้ครับผมปลายังที่อยู่ให้บ่นี่อู้อยู่อยู่ครับอยู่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 โอ้ยโอ้โอ้โอ้หลังนี้คือเป็นปลามุนมุนอุ้ยมันสิแม่นอีกแล้วติครับนี่อุ้ยอยู่อยู่ครับอยู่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 อู้มาอีกแล้วครับผมตัวที่สามครับนี่อู้เกี่ยวพันก่อเขาลงไปเห็นตัวปลาอยู่ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับผมสำหรับมื้อนี้พาทุกท่านออกมาปักเบ็ดครับผมออกมาหาปลาเนาะหาได้อยู่เนาะกินครับมารอเบิ่งน้ำกันครับผมเบ็ดผมก็ใส่ไว้ด้านหลังนี่ครับใส่ไว้แล้วเนาะสามสิบหลังครับตั้งแต่เมื่อวานนี่มายามรอบเที่ยงกับมานอยู่ได้มาสามตัวถือเหยื่อมาไหมเหยื่อมาพร้อมเนาะแล้วก็ถือเบ็ดมาอีกสิบหลังครับ <laughs> ว่าสิมาเสียบไว้อีกจักสิบหลังเนาะสิเป็นจังใดเดี๋ยวจังไปลุ้นไปชมกันนะครับผมสิหมานหรือบ่หมานกะจังไปเบิ่งน้ำกันถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นหน้าน้ำกันนะครับเด้ออาจจะมีเสียงรถรบกวนจักหน่อยนะครับผมพี่น้องเพิ่นไถนานะครับเนาะไปครับพยายามเบ็ดน้ำกันครับผมซึ่งไปเสียบอีกสิบหลังที่เหลือนี่ครับไปไปเดี๋ยวไปลุ้นไปชมน้ำกันครับผมหลังนี้ก็เหยื่อยังเหลือครับโอเคสิหมานคือรอบเที่ยงบ่นี่ก็นี่ครับนี่ก็เงียบเหยื่อหล่น ปลาเขาแตกบึมบึมคือเก่าวะ หน้ากะ ถ้าเขาดีดครับผม เขาบ่งาม นี่ก็เงียบ ทางนี้เป็นไง โอ้โอ้มาแล้วครับผมตัวแรกตัวแรกอู้ มาแบบเงียบๆเลยตัวนี้ ยามเบ็ดมาได้ประมาณห้าหกหลังแล้วครับ นี่แหม่ติดมันเนี่ย ปักจักน้อยครับเพราะว่าดวงเบ็ดผมมัน ดวงน้อย งามดิ เอาแล้ว ใส่แว่นครับผมกำลังดี นี่ มัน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  โอ้ยเปล่าเปล่าเปล่า มันแบบเงียบบดินเลยเนาะ จับแล้วดิ้นรถ โอ้มันเข่า ทางตาครับผม เก็บครับผมมัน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  เบ็ดรุ่นนี้ เอ่อก้นเงาก็เลยปลดง่ายจักหน่อยครับ มาแล้วมาแล้ว ปลาแหงหมานมาแล้วปลาตัวแรก นี่ก็ เงียบอยู่ครับ นี่ เสร็จแล้วครับ นี่ หลังสุดท้าย ผมมีหยังเดี๋ยว ผมไปไล่เสียบอีกที่เหลือก่อนครับผม สิใส่ไปทางนี้ล่ะ อันบ่เบิดก็สิกลับมาทางนี้ต่อครับ ไปครับ มาเลาะเบิ่งน้ำกันครับเบ็ดเฮาใส่เหยื่อปูไว้นี่สิมานบ่ สิได้ปลาไปอยู่ไปกินบ่ครับมาเบิ่งน้ำกันครับผม ใส่เบ็ดไว้สี่สิบหลังครับเมื่อวานนี้เนาะ นี่มีไงเอ้ยหลานมาหาอยู่หากินเด้อ ลูกให้หลานมันหมันนี่เด้อ ไป จะเตรียมจักตัวบ่ บ่หมานก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศน้ำกันครับมาเล่นทงเล่นหน้าน้ำกันเนาะ นี่ก็เงียบ เงียบครับ ถือสวิงกับอัน กระคู่มาสอนเหยื่ออีกอยู่ครับเสียบไว้อีกอยู่ ใส่ไว้นี่ซะก่อน ยังยำไปก่อนครับผม จึงกลับมาเสียบเหยื่อเนาะ ฝนก็เริ่ม ทิ้งช่วงอีกแล้ว อู้ หลังนี้ครับผม ปลายังขี่อยู่ให้บ่นี่อู้ อยู่อยู่ครับอยู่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  อู้ นี่ครับตัวปลาโอ้ถือขอบปากน้อยเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักก่อน วันนี้ก็ถือตัวนึงอยู่จุดนี่แหละ โอ้ถือเบ็ดน้อย ต้องเบาๆครับ ปลาใส่ขี้บ่ขี้ลายเลย โอ้ย เบาเบาเบา โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ย เบ็ดมันดวงน้อยครับ เอาเข่าสวิงระบาดนี่ ฮะนี่ครับผม ตัวแรกตัวแรกครับ โอ้ยแห่งยันบ่หมานอยู่ <laughs> กินถืออยู่ขอบปากน้อยเดียว นี่ครับใส่สวยๆครับผม นี่ เก็บครับงานงานงาน งานแล้วงานแล้ว เขาคง โอ้ย ใส่นี่ประมาณสามสี่ขีดได้อยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับผมหมานมาแล้วหมาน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  สี่สิบหลังจะเย็กตัว หลังนี้คือเป็นปลามุนมุน อุ้ย มันสิแม่นี่ก็ติครับนี่ ปลามุนมุนปลาอยู่ให้บ่ ได้ล่ะ โอ้เห็นตัวปลา อุ้ยอยู่อยู่ครับอยู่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  นั่น หลังติดกันเลยเนาะ เนี่ยเบิ่งเป็นสีมุนมุน โอ้ยใส่ดีโอ้เบา โอ้เบาลูกเบาเบา โอ้ปลาเขาเพิ่นกันหนาว่าซั่น โอ้กอตาครับ โอ้ โอ้เขาแล้ว ของดีเด้อ ชืบ ตัวที่สองครับผมหลังติดกันเลยโอ้ยหมานหมานหมาน ไปเงี้ยไม่เงี้ยให้ลูกให้หลานไปอยู่ไปกิน ใส่บขี้ลายเด้อครับเด้อ เขาเบาตา นี่ครับ ใส่สองสามขีดครับกำลังดีครับผมเก็บครับหมาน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  ใส่กำลัง ต้มเสียบ ปนใส่ปน ปลาเหยื่อปูตัวงามโอ้ยจะเป็นดินดี ตาฉีกไปละ อ่า สองตัวแล้วครับ ไปครับ ดูน้ำกันต่อครับผม สองตัวแล้วสองตัวแล้ว ทั้งนี้ก็ เป็นสีพันๆอยู่ เงียบ เงียบคือกัน เงียบ ตื่มกันอีกบ่ ป่ามีตัวงามครับผมป่าเหยื่อปู เงียบ โอ้ มาอีกแล้วครับผม ตัวที่สามครับ นี่ โอ้เกี่ยวพันก่อเขาลงไปเห็นตัวปลาอยู่ครับ แต่ว่า เบิ่งช่วงหรือคือสิบ่ยั่ง โอ้ เว้ยทั้งงูกินตัวนี้ไหม หาแล้วครับผม มันยังอีหลี หนักขึ้นเลย โอ้ยปลาบ่กันตายเด้อครับเด้อ โอ้ยังเป็นสดๆอยู่ ฮือใส่สวยอีกครับผมนี่ นี่ครับผม แต้มสวยๆครับเก็บครับ มัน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  ไป คุณฟังนี่ครับ ฟังนี่สามหลัง ตืมเห็นอยู่ เงียบ อืมมันปาด ไม่ใช่ละเบ็ดโอ้นี่ นี่ก็นี่ นี่ก็เงียบ ไปชนกันต่อครับผมชมกันต่อ เหลือบ่หลายหลังดอก สิเบิดละ นี่ครับนิ่ง ตื่มกันอีกบ่ เงียบ อีกสามสี่หลังสุดท้ายครับ ใกล้ๆนี่ มีรุ่นบ่ นี่เหยื่อเหลือ นี่หล่นครับ สองหลังสุดท้ายครับผมด้านหน้านี่ ตื้มจักตัวสองตัววะ โอ้น้ำบกเร็วอ่ะ นี่ยัง เงียบ นี่ก็เงียบครับผมเอา เดี๋ยวผมจะไล่เสียบเหยื่อกลับขึ้นไปก่อนครับ หาเหยื่อไปน้ำเนาะ สามตัวครับไปเบิ่งผลงานร่วมกันอยู่ทั้งรถนะครับเนาะ ใส่เบ็ดสี่สิบหลังครับผมเดี๋ยวมาสามตัวมีแต่ตัวงามใส่สวยๆเลย ไปครับผมจะขึ้นไปเจอกันทั้งรถครับ ครับผม มาหอดรถแล้วครับมาเบิ่งผลงานร่วมเฮาครับ นี่ มาสามตัวครับโอ้มีตัวงามด้วยครับเด้อ คอ เมื่อยครับหาเหยื่อเมื่อย ใส่เบ็ดสี่สิบหลังครับเดี๋ยวมาสามตัว นี่ก็สอนเหยื่อปูอยู่เมื่อกี้นี่ข้าวหนึ่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวพอยี่สิบตัวบ่บุ มาครับมากินข้าวแลงนำกันครับผม โอ้นี่ได้ หมกหน่อไม้ครับผม หมกป่าใส่หน่อไม้เนาะ บริเฮ็ดให้เบิ่งครับผมปลาเฮาไปใส่เบ็ดมานะครับ แล้วก็มีตำแตงครับผม มาเข้ามาแซ่บๆนำกันครับ โอ้ คิดอยากกิน ตำแตงครับ อืม การเลยครับ พริกแห้งเผ็ดดีขนาด หมกปลาเส้นเอาใหม่เฮาครับผม อืม บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งครับผม มาเลยครับเด้อ ขอแรงน้ำกันครับผมจับๆน้ำกัน บ่ได้ไปกินอยู่ทงอยู่หน้า กินอยู่บ้านนะครับผม บรรยากาศอยู่บ้านก็ได้ดอก บ่ได้นอนหน้าครับผม <laughs> ซุมื้อนี้ คันสิไปขอนอนเถียงนาเพิ่นก็ เกรงใจเพิ่นครับซุมื้อนี้คนก็บ่ใครอยากให้เข้าเถียงครับอยู่นี่ ย่านรักของกันเนาะ บ่คือสมัยก่อนครับ นอนนำไร่นำนาก็บ่ได้เด้ครับ บ้านผม งูงูเหลือมหลายครับเดี๋ยว แม่น้ำซีงูเหลือมมันหลาย เข้ากันเหนียวติดมือดี ปลาก็มันดีครับ บ่ได้หาผักเลย กลับมาค่ำครับเฮ็ดแนวกินก็ค่ำแล้ว ก็สิกลับมาป่นปลา ก็เลย ได้หมกหน่อไม้พอดีล่ะ ป่นปลาเดี๋ยวเอาไว้จะเฮ็ด อี พี หน้าครับผม แต่เห็ดจิบหนาเนาะปนปลา ได้มาเหมือนกับสามตัวครับนี่ตัวงามปลาคอไหม ความจะหลุนเขียนครับ สั่งเบิ้งแล้ว สามขีดสี่ขีดสองตัว ตัวละสี่ขีด อ้วนครับ อืม แต่คือเก่าครับ จนโดนกินเทียครับเสียบจำแตง โอ้อิ่มนะครับผม มกเดียวอิ่มเลย <laughs> มกไงครับ อืม โอ้แซ่บครับผม เบิดสองอย่างเลย เครื่องหมกเครื่องตำแตงเลยเนาะ เอาแค่ไหนก็ ฝากจังน้อยนะครับผม ฝากทุกท่านช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ ผมจะได้มีกำลังใจให้คลิปนั้นให้ทุกท่านชมต่อไปเรื่อยๆครับ ซอยเบิ่งซอยแง่งกันเนาะครับเนาะ ในคลิปนี้ก็จะขออำลาทุกท่านไปก่อนครับ อืม กินข้าวอยู่บ้านมื้อนี้แซ่บเบิดสองอย่างสองแนวเลยจังกลับมาพบกันไหมครับผม อี พี ต่อไปเนาะ มาที่ยังกินครับหาอยู่หากินแนวใดกะจะมาลุ้นมาชมกันไหมนะครับผม ไปครับ พบกันไหมคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ